สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้เป็นเรื่องจะมากล่าวถึงชีวิตของป้าแตน สิ่งที่ยึดเหนี่ยวอยู่ เขาเรียกว่าสิ่งที่เกาะเกี่ยว มีภาระอยู่ ถ้าเราติดตามมานานนะ เราจะเห็นคอมเมนต์ต่างๆ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับป้าแตน เกิดจากอะไรล่ะ ส่วนมากโทษที่ครอบครัว เพราะว่าป้าแตนเป็นครอบครัวนี้หรือเปล่า ผมจะลองพูดถึงเหตุผล หนึ่ง ที่ผมเข้าใจ ไม่รู้เข้าใจถูกไหม ป้าแตนน่ะ อาจจะมีเรื่องที่บีบคั้นหัวใจก็ได้ ทำให้มีน้ำตาในวันนั้น ซึ่งผมจำวันไม่ได้แล้ว ทำไมถึงบีบคั้นให้มีน้ำตา คือชัยพลน่ะไม่ใช่ครอบครัวนี้ เป็นแค่เขย การบีบคั้นแรงกดดันต่างๆ ไม่ตกกับชัยพล แต่ไปตกกับป้าแตน สมควรไหมที่ป้าแตนน่ะมีน้ำตา แป้งมันบอกว่าป้าแตนน่ะไม่ได้รักครอบครัว เหมือนที่ป้าว่ามันก็แช่งไปเลย ใส่ส่งไปเลยว่าเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ ศพช่องให้กับแป้งซ้ำเติม แต่ผมน่ะจะพูดถึงว่าทำไมที่ผู้หญิงคนนี้น่ะมีน้ำตากรณีแรกในช่วงหนึ่งจะมีมาดามลาเต้กับมุนีจะใส่ไฟยายสมควรแบบหนัก ช่วยลุงพลป้าแตนลุงป้าไม่ได้ด่าเอง หน้าขาวบอกว่าลุงป้าบอกให้ให้ข้อมูลมัน เขาดูพฤติกรรมพฤติการยายได้เอง ยายไม่ห้ามลูกที่ใส่ร้ายป้าแตนกับลุงพล เหตุผลทำไมผู้หญิงคนนี้หลั่งน้ำตา น้องด่าพี่สาวพี่เขยเรื่องคดีใส่ทุกวัน เป็นจริงไหม ไม่จริงหรอก ว่าถึงเรื่องส่วนตัว เขาออกว่า ไม่รักพี่สาวเขาเพราะว่ามึงน่ะไม่ห้ามสองคนนั้นเลย มาด่าพ่อแม่ เขาด่าเพราะด่าแทนว่าไม่สอนลูกชาย หน้าขาวใส่ความเรื่องส่วนตัว พี่สาวไม่อยากแก้ คนนอกแก้ให้ ด่าแค่ว่าไม่สอนลูก พี่สาวคงอัดอั้นใจ จะห้ามใคร ฝ่ายน้องก็ห้ามไม่ได้ ห้ามสองคนนั้นก็ไม่ได้ ต้นตออยู่ที่น้องชาย เป็นเหตุผลที่ป้าแตนไม่มีทางออก วันนั้นเหมือนพ่อกลับมาอยู่ที่นี่ สิ่งที่พ่อรับปากไว้ จะให้การตามความจริง ว่าลูกเขยอยู่ที่วัด จี พี เอส แต่พ่ออยากกลับบ้านคิดถึงเมีย ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะมาพูดถึง เมื่อวันก่อน วันที่พระมาเบิกความ ได้ยินแอดซอร์ดท่านหนึ่ง ว่าเขาชนะ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ วิเคราะห์กันว่าชนะจริงไหม คดีเดี๋ยวนี้เนี่ย สืบไปนับได้ สามสี่ ปาก ครึ่งทางหรือเปล่า ไม่นะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ทำไมถึงบอกว่าจะชนะ พูดไปน่ะ เวอร์หรือเปล่า เบิกความยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูยังไงถึงชนะ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ พยานที่เบิกหนึ่งคือตัวคนที่พูด สอง ลูกสาวเขา มาหน้าขาวบอกว่า พระพูดเป๊ะๆ มาดูตรงนี้แล้ว ไปฟังท่านนิทัศน์ เรื่องนี้แหละ พยานพระท่านบอกว่า พยานไร้สาระประมาณนี้ พยานที่ไม่สำคัญประมาณนี้ ลองไปฟังดู ทำไมพี่เขาพูดแบบนั้น คงคิดไม่ต่างกัน สำหรับผม ผมมองว่าพยานนี่คือพระที่เป็นพิรุธ ปกติแล้วในคดีอาญา กรณีที่ไม่มีหลักฐานจับไม่ได้ หลักฐานแค่พิรุธ ต้องหาองค์ประกอบอีกเยอะ แล้วก็หลักฐานพิรุธตัวนี้น่ะ แค่ฟังพูดเพี้ยนนิดเดียว แค่ว่าเขาคุยกันในรถว่าเกือบไม่ได้มาส่งพระ เพราะว่าหลานหาย อันนี้คือเขารู้หมดแล้วว่าหลานหาย แต่เขาก็ยังมาส่ง หรือถ้าเขารู้ก่อนแล้วว่าหลานหาย เพราะน้องสดิ้งมาหาสองครั้ง อาจจะรู้แล้วก็ได้ เพราะว่าเขาน่ะกลับ ลงมาจากเขา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีนัดพระ สิบนาฬิกา ช่วงเวลาดังกล่าว ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำได้ไหม คุณจะมีลักษณะปกติไหม เวลาไปรับพระ ถ้าดูแต่เริ่มต้น แต่จากข่าวน่ะ ไม่ใช่แค่ชัยพลวิ่งไปรับพระเลยนะ ไปถึงกลางทาง จอดรถ หมุนกระจก ลงทักว่าจะไปส่งพระไปด้วยกันไหม ถ้ามองแบบทนายระยะเวลาเหลือน้อยลง เหลือ ยี่สิบ นาที คุณจะเอาน้องไปไว้ที่ไหน ปกติทำได้ไหม ใจจะนิ่งขนาดไหน เอาน้องเขาไปน่ะ ต้องมีการวางแผน เป็นไปไม่ได้ที่แผนนั้นจะทำในวันที่เขามีภารกิจที่ต้องทำ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบูรณ์ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เงินบริจาคสร้างองค์ปู่กกอกและจำปาดง เมื่อไม่นานมานี้น่ะมีช่อง YouTube โจมตีลุงพลเรื่องเงินบริจาคสร้างปู่ปริจิตรกกอกที่ยังเหลืออยู่ แปดแสน บาท ผมขอเขียนเท่าที่พอจำได้ ถ้าตัวเลขผิดก็ทักท้วงมา มีเงินบริจาค หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ใช้สร้างองค์ปู่ ค่าจ้าง รวมแล้ว ประมาณ เจ็ดแสน บาท เสียภาษีประมาณ สองแสน กว่า ค่าทนายรัชพลทำคดีบวกรวมภาษีแล้ว สามแสน จึงเหลือเงินราว สามแสน บาท ต่อมามีการขนย้ายองค์ปู่ไปที่จำปาดง ค่าใช้จ่ายจำนวนมาก เงินที่เหลือ สามแสน ไม่พอหรอก แถมยังต้องใช้เงินบูรณะองค์ปู่ที่จำปาดงอีกมาก มีผู้ใจดีร่วมกันบริจาค งานจึงดำเนินไปต่อได้ การที่นำค่าเสียภาษี ค่าทนายและค่าขนย้ายองค์ปู่มาหัก กลบลบหนี้ เพราะทางบัญชีถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวพันกับเงินบริจาค คนเราเคยอยู่ข้างเดียวกันน่ะ ไปไหว้และรำถวายปู่ถึงกกอก กลับมาสงสัยเหมือนทิ่มแทง ทำแบบนี้ชีวิตมีแต่ตกต่ำลงเรื่อยๆ คนเคยเป็นมิตรแล้วเปลี่ยนมาขุดคุยเรื่องไม่มีสาระเพื่อทำร้าย เช่นนี้น่ะ คนไทยทั่วไปเขาถือและไม่ทำกัน ใครที่ทำเช่นนี้ชีวิตคงตกต่ำลงไป ควรเลิกเสียเถิด สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุด ตาชาญได้ออกมาพูดผ่านทางช่อง YouTube ตาชาญกกอก ดังนี้ครับ วันนี้ตาจะมาแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ได้ฟังได้รู้กัน ทำไมตาถึงไม่ได้อยู่บ้านกับลุงกับป้า สองสาม วันที่ผ่านมา แจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนได้รู้ ใครก็ตามที่เข้าใจผิด ตาก็จะมาบอกกล่าวในคลิปนี้ ช่วงนี้น่ะตาเป็นไข้ ตาเป็นน่ะตั้งแต่ก่อนขึ้นศาล หนึ่งวัน วันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด ตาไปฉีดยาที่คลินิก เป็นไข้อย่างรุนแรง ไม่สามารถไปให้กำลังใจลูกหลานที่ศาลมุกดาหารได้ ตาทนไม่ไหว ตาเป็นไข้หนัก สั่นทั้งตัว หลังจากนั้นมา ตาก็เข้ามาหายาย ให้ยายดูแล วันสองวันยายก็ไป น้าต่ายก็ดูแลตาต่อ ตาก็เริ่มแข็งแรงขึ้นมา วันนี้น่ะตาก็ไปฉีดยา ไข้ยังไม่ลด ตาก็พยายามทำให้ดีที่สุด ทำไมตากระโดดไปโน่น กระโดดไปนี่ ตาเป็นคนกลาง ตาบอก เอฟ ซี อยู่แล้วว่า ตาขอไปทุกบ้าน ทุกหลังคาเรือน เป็นลูกคนโต คนเล็ก คนกลาง ตาก็ไป ถ้าหาก เอฟ ซี บางคนอาจจะรับตาไม่ได้ รับยายไม่ได้ รับน้าแต่ไม่ได้ ขออภัยนะครับ ยังไงยังไงก็เป็นลูกสาว ลูกชายตาทั้งหมด ใครก็อย่าไปเชื่อ ถ้าหากไม่ได้ยินจากปากตาพูดเอง น้าต่ายจะพูดไปแบบนั้นแบบนี้ น้าแต่จะพูดไปแบบนั้นแบบนี้ก็แล้วแต่ คนแต่ละคนน่ะมันไม่เข้าใจกันใครจะพูดอะไรก็พูดไปสิ่งที่ไม่ผิดไม่พลาด ใจใครใจมันหลังจากตาหายดีแล้วตาจะไปดูแลบ้านลุงบ้านป้าเหมือนเดิมเฉพาะตอนกลางคืนกลางวันตาอาจจะไปไร่ไปนาไปถ่ายคลิปตรงนั้นตรงนี้บ้างน่ะความคืบหน้าล่าสุดแอดมินบัตรได้พูดไว้แล้วดังนี้ครับ สำหรับผม แอดบัตรไม่เคยคิดจะวอกแวก ไม่เคยคิดจะฝั่งโน้นฝั่งนี้ จุดยืนของผมสู้ตรงนี้สู้กับความเป็นจริง จะสอบพยานกี่ปากก็เหมือนเดิม ในตาผมเห็นแล้ว ตาเห็นแล้วมันเป็นยังไง ผม ไม่สนใจว่า จะสอบพยานกี่ปากก็ช่างพูดกี่ครั้ง ก็ความจริงเหมือนเดิม ไม่คิดวอกแวกสู้ตั้งแต่ทนายชุดนี้ทนายทุกคนพร้อม สำหรับผม ถ้าฝ่ายโจทก์ไม่เอาผมผมก็ตาม ฝ่ายจำเลยได้ครับ ยินดีนะ ผมยินดีให้ข้อมูลฝ่ายนี้ถ้าฝ่ายนี้ไม่เอาอีกฝ่ายหนึ่ง อย่างต้องการผม รู้กันไปว่าเป็นยังไงความจริงให้มันกระจ่างตรงนี้สู้แน่นอนสำหรับผมเรื่องนี้ผมไม่สน ความจริงคือความจริงสำหรับผมคำพูดของแอดบัตอาจไม่ถูกใจสำหรับหลายท่านหลายฝ่ายแต่สำหรับผมอยู่ในความเป็นจริง ผมยืนยันจุดเดิมจะอยู่ตรงนี้ใครจะไปก็ช่างย้อนดูคลิปของผมได้คลิปไลฟ์สดทุกไลฟ์ ของผมน่ะดูได้ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ถึงแม้จะเหลือแต่ช่องของผมช่องเดียวที่อยู่กับลุงพลป้าแตนผมก็จะอยู่ตรงนี้ ความจริงที่ผมเห็นจะมาหักล้างตรงนี้จะสอบพยานกี่ปากผมก็ไม่สนใจ มันติดตามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ก็ไม่อยากจะพูดมากมาย มีอะไร เราเปิดเผยหมด จุดยืนของแอดบัตเหมือนเดิมอยู่กับลุงพลป้าแตนสู้ตรงนี้สู้กับเรื่องที่หลายท่านแนวทางการต่อสู้ความจริงใจน่ะ สู้กับลุงกับป้าลุงพลกับป้าแตนความจริงเป็นสิ่งไม่ตายผมขอสู้เต็มที่ที่จะไปกับทีมงานลุงพลป้าแตนชุดนี้สำหรับแอดบัตเต็มที่ เอฟ ซี อย่าเบี่ยงเบนว่าใครเจอก่อนเพราะในสำนวนระบุแล้วว่าแอดบัตเจอคนแรกถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แอดบัตแย้งได้